ก็เราต่อยเป็นส่วนใหญ่นะครับในขณะที่โมราเลสนั้นเมื่อโดนแล้วจะรีบคว้ารีบกอดเนี่ยครับล็อกแขนบ้างก้มบ้าง ลดเป้าใหญ่ให้กลายเป็นเป้าเล็กท่านประธานจัดการแข่งขันนะครับ ยังนั่งชมให้กำลังใจอยู่พลอากาศเอกอนันตศักดิ์ อดุงเดชจรูนะครับขอบคุณท่านนะครับขอบคุณแมนด้า500โฟมล้างหน้าพรีมโนบุ นาร่าแชมพูปั๊มสูบน้ำยินดีเทอร์ไบ บริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด บริษัทเครื่องดื่มเกลือแร่ ซินเนอร์จี และยาน้ำสกัดโสมเกาหลีตังกุจับตราแปลงสุพรรณคู่เป็นยาแผนโบราณ ผลิตโดยบริษัทเจริญสุขเภสัชทุนชิวจำกัด และผลิตภัณฑ์เอวา
ลุ้นกันต่อครับ M150 ผู้ให้การสนับสนุนหลัก ผมเกาหลีตังโกจับคุณพิชัยกิติธินะครับนั่งลุ้นอยู่หน้าจอช่อง7สี ต้องงัดต้องแงะครับ
ก็มีข่าวฝากนะครับงานฉลองวันท้าวสุรนารีชนะศึกปีนี้ จะเริ่ม 23 มีนาถึง 3 เมษายนนะครับมีมวยไทยชั้นดีของโคราชให้ดูฟรี 12 คืน คืนละ 12 คู่ที่สนามมวยค่ายสุรนารีนะครับประธานเปิดงาน 23 มีนานั้น 2 ทุ่มนะครับโดยพลเอกเชษฐาฐานะจาโรประธานสภามวยไทยโลก
ไปติดตามกันนะครับที่โคราชแต่ว่าเมื่อสักครู่นี่โดนไปเอียงกระเทเล่นะครับโมราเรส ไม่ ต้องระวังครับ จังหวะหมุนจังหวะลอดใต้ท้องแขนนี่อาจจะเป็นหมัดหมอซ้ายกระแทกเข้าไป พอมีลูกนำแล้วก็สวยขึ้นนะครับเกมของก้องฟ้าคุณแสนชัย
ชักจะโดนเยอะแล้วครับทางด้านโอ้โหนี่ครับลำตัวครับเต็มๆโอ้โหวิ่งหนีมาเลยครับพอโดนชุดนี้เข้าไปเอาละครับก้องฟ้า
ครับ ครับมวยต้องมีลูกนำอย่างที่เรียนไว้ครับ
ครับ
พอมีลูกนำเป็นเบิกร่องนำทางแล้ว จะตามมาด้วยหลังหรือหน้าอีกต่อหนึ่งแม่ก็ดูสวยงามไปหมดครับ
ตอนนี้
ชักจะคิดหนักแล้วนะครับโมราเลส
แม่แกมีปัญหาครับมีปัญหากับกระจับแล้วครับ
ขยับอีกแล้วครับ ขยับ หลวมไปหรือว่าฟิตไปครับ หรือว่าเป็นเทคนิค
มีโอกาสครับโดนเยอะๆหายใจมันอาจจะติดเคืองครับ อุปกรณ์ของทวินนั้นมาตรฐานอยู่แล้วครับคุณณรงค์ว่องประเสริฐการ
ครับ
โดนแล้วไม่มีช่องไฟได้หายใจมากกว่าครับ
ผมว่าน่าจะหายใจไม่ออกแล้วก็พยายามขยับมากกว่า
เพราะว่าก้องฟ้านี่ก็ประเภท บ้าดีเดือดอยู่แล้วแหละครับต่อยแต่ละครั้ง
ก็หลังจากที่โมราเลสโดนต่อยนี่
โอ้ย
แกก็จะขยับ
แม่
ชักจะวิ่งแล้วครับ
โอ้
ชักจะวิ่งแล้ว
พื้นที่ในทหารอากาศนี่พื้นที่เยอะครับวิ่งหนีเร็วเหลือเกินครับ อย่างว่าครับเราไม่โดนเรานั่งบรรยายก็มีความสุขแล้วครับลองโดนสักหมัดถึงจะรู้เรื่องครับคุณชัยทัศน์
แม่ถ้าเราโดนก็ส่งโรงพยาบาลครับ
<laughs> อ้าวครับช่วงปลายยก จัดหนักแล้วครับก้องฟ้า
นี่ต่อยข้างเดียวครับ
ถึงใจถึงอารมณ์อ้าว
อ้าว
สุดไปแล้ว
รอดไม่รอดระฆังช่วยทันหรือเปล่านับก่อนโอ้ถ่ายฟันยางแล้วครับ
5 6
โอ้
7ทำไม่
ไม่เอาแล้วครับไม่
เอาไม่เอาเลยนะ
โบกมือครับนักมวยโบกมือครับ
โบกมือบายบายเลยครับ
ยอมครับยอมเลยครับ
โอ้ โห
เทคนิคน้องเอานะครับ นับไม่ถึง10จบยก3ครับ จบเร็วอย่างที่คาดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาชม ภาพช้าๆนะครับผลงานของก้องฟ้าพักชมโฆษณาครับ